สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมหลงลิดพาแดกครับผม เอ๊ะ
Okay.
ผมเข้าตาครับวันนี้ก็บรรยากาศดีฝนรินๆครับลืมลืมหน่อยหน่อยจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับกลางกระท่อม กับฝนรินๆนะครับผม ครับเราไม่รอช้ากันเลยพบไม่ได้กินข้าวเที่ยงมานะครับผมจัดเลยนะครับหลงลิดพาแดกนะครับรายการนี้ไป ไปแดกกันเลยนะครับผมไป ก่อนอื่นเลยเราต้องปรุงก่อนนะครับผมไม่งั้นมันจะกินไม่อร่อย
เอา
ปรุงเลยเรามี
หมัดเลยเหรอ
เรามีพริกนะครับใส่หมดเลย ก๋วยเตี๋ยวหกสิบบาทนะครับผมเต็มถาด เฮ้ย น้ำตาลใส่เลย เราใช้ตะเกียบไม่เป็นเราต้องใช้ช้อน ใส่หมดยัง ใส่หมดเลยนะครับผม
ยัง
ดามันเลย ใส่หมดเลยใส่หมดเลย เราต้องคนๆนะครับ อือหือเต็มถาดเลยนะครับทุกคน ว้า นี่จะพริกเลย เราต้อง คั่วให้เข้ากันนะครับ
Okay.
เขาเรียกคั่วหรือว่าถ้าเม็ดเงาปลาไว้เข้าเนี่ยเราปลาให้เข้ากัน
เอา
เต็มถาดเดี๋ยวผมขอขอสดดูนะครับทุกคน
หมดเบอร์
นี่
ยังสั่นเว้ย
มาเรามาแดกกันเลยนะครับผมไปเริ่มเลยนะครับผมข้าวเที่ยงไม่ได้กินด้วย อืมเนื้อเน้นๆ อืม นี่ครับน้ำ น้ำซุป เข้มข้น อร่อย
มันก็สุดยอด
อืม บรรยากาศมันได้ครับผมบรรยากาศน่านอน อืมเส้นใหญ่ๆโอ้เส้นเล็กเส้นมีนั่นแหละ อืม อืมอย่ากลืนน้ำตาโอ้ยอย่ากลืนน้ำลายตาม <laughs> ว่าพิษนะครับว่าพิษ พอติดโชว์กี่ครั้งอ่ะพอติดโชว์เนี่ย บรรยากาศดีครับ
ขนาดของ
เอามือชิมหน้ามากระกลาดเลย เนาะพี่น้อง ที่ผมจะบอกก็คือร้านยายรถนะครับบอก อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมได้เยอะครับอร่อยด้วยอืมลูกชิ้นโตๆ อืม
โนจานทับตามด้วย
โอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยครับผม อืม เนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อย อืม อืมอร่อยครับ เออ คำโตๆครับผม อืม อืม ไหมตึกตึกมันเลย ตึกก๋วยเตี๋ยว ไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอยตึก อืม ว้า แซ่บครับ
สมาธิว่าสุดยอด
อืม บรรยากาศน่านอนมากเลยพี่น้อง อืม อืม ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมากับข้าวเช้าไม่เหลือสามถุงเนี่ย สดน้ำครับ อ่า อะไรปรุงวะง่ายเลย มันอยู่ที่คนปรุงนะครับผม เลยอร่อย คนก็มาอีกแล้วนะครับผม อืม อืมลูกชิ้นครับ เทียงนาพี่ชายผมเองนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะโดนด่าไหมว่าผมมาถ่ายคลิปอยู่นี่นะ บรรยากาศมันก็ดีมากเลยทีนี้ กินหน่อไหน กินต่อครับผม เออ ผมคน
เก่งนะ ไม่หลับนานเลย เอ๊ะ
ครับ อืม อร่อย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีอะไรมากก็ก๋วยเตี๋ยวโคตรอร่อยแล้วครับกับบรรยากาศดีๆนะแบบนี้มันหายากนะครับผม ฝนรินๆด้วย ขออนุญาตนะครับ อืม อิ่ม ครับผมนี่ก็เป็นคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปกินก๋วยเตี๋ยว กับบรรยากาศดีๆเนาะวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับคลิปใหม่หรือว่าคลิปจะมีคลิปอะไรสนุกๆอีกก็ คอยติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมกับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับหลงลิดพาแดกครับผมไปจุ๊บปีกันหน่อยเมลไป